นะคะในการที่สนับสนุนในเรื่องของการส่งออกทุเรียนไปต่างประเทศนะคะก็คือเราใช้งานวิจัยและนวัตกรรมนะคะหลายๆด้านมาส่งเสริมการส่งออกค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวนะคะ การดูแลการแพ็กเกจจิ้งต่างๆนะคะรวมถึงการสุกอ่อนของทุเรียนนะคะซึ่งปัญหาแรกๆของการส่งออกทุเรียนก็คือเราส่งทุเรียนออกนะคะอ่อน ส่งออกทุเรียนอ่อนไปยังต่างประเทศทำให้ถูกตีกลับนะคะซึ่งก็เป็นผลกระทบอย่างรุนแรงกับชาวสวนทุเรียนนะคะอันนี้เราก็ได้พัฒนานำเครื่องมือนะคะที่เรียกว่า NIR ค่ะมาวัดความสุกแก่เพื่อให้เกิดความสม่ำเสมอแล้วก็การส่งออกทุเรียนที่มีมาตรฐานเพิ่มมากขึ้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการส่งออกไปเยอะๆนะคะทุเรียนในประเทศจีนเนี่ยก็มีการชอบสีเหลืองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการใช้สารที่มีสีเหลืองนะคะซึ่งมีอันตรายอันนี้เนี่ยในส่วนของวช.ก็ได้นำ งานวิจัยที่เกี่ยวกับการตรวจวิเคราะห์นะคะว่าเรามีสารตกค้างที่เป็นพิษหรือเปล่าโดยได้รับความร่วมมือจากเซ็นทรัลแลบนะคะ แลบกลางของโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะซึ่งเป็นศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยค่ะ จัดทำข้อมูลองค์ความรู้นะคะว่าสารตัวไหนที่สามารถใช้ได้และสารตัวไหนที่สามารถใช้ไม่ได้รวมถึงสนับสนุนในเรื่องของข้อมูลนะคะสารตกค้างต่างๆแล้วก็ห้องแลบต่างๆแล้วก็ยินดีที่จะเป็นศูนย์ที่ให้บริการในการตรวจให้กับชาวสวนเกษตรกรที่มีความสงสัยนะคะว่าสารตัวไหนที่เขาสามารถใช้ได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะสำหรับบทบาทของวช.ในการที่จะสนับสนุนในเรื่องของการส่งออกทุเรียนค่ะ
โอกาสดีได้มาร่วมงานของ สำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับ วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้นำเสนอให้หลายท่านได้รับทราบก็คือว่าความต้องการของณวันนี้เนี่ยในเรื่องของคุณภาพของตัวสินค้าก็คือเรื่องทุเรียนเนี่ยเป็นโจทย์ใหญ่ของการส่งออกทุเรียนนะครับฉะนั้นในฐานะที่เกษตรกรที่ต้องปรับตัวเพื่อให้การส่งออกเป็นไปอย่างเป้าหมาย และสิ่งที่สำคัญคือการดำรงอยู่ในเรื่องของอาชีพการผลิตทุเรียน ตามโจทย์ของความยั่งยืนในเรื่องของการผลิตทุเรียนเพื่อการส่งออกประเทศจีนนะครับในตัวหาตัวเกษตรกรเองเนี่ยผมมองว่าเราเองก็ต้องมีการปรับตัวเพราะในปัญหาปัจจุบันก็คือที่ทราบกันอยู่ก็คือเรื่องของ ปัญหาเรื่อง climate change ปัญหาเรื่องการปรับเปลี่ยนความแปรปรวนของอากาศทำให้ผลผลิตด้อยคุณภาพนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในฐานะเกษตรกร คุณต้องเป็นผู้ที่เรียนรู้พฤติกรรมของทุเรียนนะครับเพื่อ